นี่คุณ Kerry เขามาส่ง ถังเผาขยะนะครับพี่น้อง
วาง ไว้ตรงนี้ก็ได้
ขอบคุณมากเลยคุณ Kerry คุณ Kerry มาจากไหนครับเนี่ยมาส่งจากไหนครับ
ชะอำนี่พี่
ชะอำนี่เองเหรอเขาบอกมาจากชะอำอยู่ใกล้ๆนี่ตรงนี้ไม่ไกลนะ
ไม่ไกลครับ
โอเคอยู่ ละแวกนี้มาส่งมั้งป่ะ
มา
ที่ ตรงนี้ห้วยไทรเหนือนะ โอเคขอบคุณครับ นี่ถังอันนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดใช้งานนะครับ ยังไม่เสร็จสักที
ถ่ายคลิปแล้ว
อะ
ได้เหรอ
อะไรวะ อะ จัดการ อย่าให้ถึงฝีมือเรานะเรียบร้อยเลย ถังขยะนี่เป็นถังเผาขยะที่แบบเป็นสังกะสีนะเป็นเหล็ก
ทุกคนหนูลืมใส่แมสด้วยนะครับ
นะไม่ใช่สังกะสีเป็นเหล็กเหล็กทาสีนี่ เขาผ่านการออกแบบจัดระบบ ให้มีการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ หรือเปล่ายังไม่รู้เนี่ยต้องทดลองใช้ ไหนอ่ะกระจายอ่ะชิบๆลงไป กระจายไปไหนแล้วไม่ได้เอามาเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวต่อนิดนึง ควร
ต้องให้หนูเหรอ คุณคนถ่ายคุณตากล้อง
โอเค สำเร็จเรียบร้อยครับคุณชัน นี่แล้ว
เอ้า
เรามาเช็คระบบของเขา
มันคือสีฟ้าแค่นั้นแหละเอาไปกินด้วย
ก็คือมีถังใบเดียวถังใหญ่กว้างประมาณสัก 48 10 เซนสูงประมาณสักเมตร 20นะครับประมาณเมตร 20ก็เป็นถังกลมมีเจาะรูด้านล่างเผา ด้านบนมีใส่ขยะ ฝาแท่งด้านบนกาดออกนะฮะ ให้มันเกิดเผาไหม้ที่สมบูรณ์
ข้างในมีรู
เดี๋ยวการใช้จริงจะเป็นอย่างไรเราจะ
ตากล้องเขาส่ง
ได้ลองใช้จริงดูนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ไม่ ข้างในมีรู
รูลมเข้า คุณ Kerry ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ คุณ Kerry ก็เดินทางกลับแล้วขอบคุณที่มาส่งให้ถึงที่นะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายบ๊ายบาย อะไรเหรอ
ผมจะหาเอง
ได้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ